君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも。
Soulja Boy, tell 'em. Soulja Boy, I been it. Why me crank it?
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah. เพลงผมวิบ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 เพลงผมฮิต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 พวกผมแม่ง fucking lit. Man, she loves my drip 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 drip. เพชรผมโคตรวิบวับวิบวับผู้หญิงอยากจะเข้ามาจับเยอะจนผมปวดขมับ Man, she loves my drip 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 drip.
She said I'm lit. She loves my drip. She wanna kiss. I fuck your bitch. I take her on a trip.
แบบไหม
ฮะ
อร่อยมากแต่ในตำนานนะคะ
มากมายน้องอะเซ็กซี่น้องอะน่ารักแต่ติดที่พี่นั้นไม่กล้าทักน้องอะสวยเกินที่พี่จะเอื้อมทักไปจีบเลยดีกว่าไม่อยากใช้มือพอเริ่มเมื่อยน้องอะ
Backwards, upside down and inside out. So hold on, or it'll fall down.
แยกย้ายแยกย้ายไปแยกย้าย
เอาปลาฟิ้งนะเพชร นะเพชร เอาปลาฟิ้ง วุ่นวายจังเลยเด็กพวกนี้ เพชรปลาฟิ้ง เฮ้ยเพชร
แกะน้องเรา เพชรเป็นเพชร
เพชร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 มา เฮ้ยเพชร
เดี๋ยวขอมอง เนื้อหลบไหนอ่ะ
เพชรเพชรไม่ปีนนะลูก
เพชร
ไม่ปีนค่ะไม่เอา อ้วนเอ้ย
ไปมา
ฟ้องป้าเหรอ
อ่ะเดี๋ยวจับน้องยืนหน่อยเรา
ไหนเพชรแต่งหน้าดูสิ แต่งหน้าให้อามีดูหน่อยนะ
แต่งหน้าแต่งหน้าแต่งหน้ากันไป
อาทาลีอูสวย แต่งหน้า อาทาแป้งอุ้ย อ๋อทาจ้า
ไม่เอานี่ดิแต่งหน้า
แต่งหน้าเลยเพชร
เอาไปเลย ไหนแต่งหน้าแต่งหน้ามาเดี๋ยวถือให้ ให้มาแต่งหน้าแต่งหน้า แต่งหน้าแต่งหน้าแต่งหน้า กินอะไรด้วยกินอะไรด้วย ชุดโอเค ชุดโอเคแต่ง ถ่ายดิถ่ายดิ เฮ็ดนี่
มีการ
นั่น
สวยจังเลยนะ
แต่งหน้าเนาะ แต่งหน้าแต่งหน้า แต่งหน้าแต่งหน้าแต่งหน้า กินอะไรด้วยกินอะไรด้วย ชุดโอเค ชุดโอเคแต่ง ถ่ายดิถ่ายดิ เฮ้ย
มีอะไร
นั่น
สวยจังเลยนะ
แต่งหน้าเนาะ แต่งหน้าแต่งหน้า
ทำอะไรคะ
นอนจับมาแล้วค่ะ หนู
ทาลิปเหรอทาอะไรอันนี้อะไร
ตอนนี้ค่ะ
ไหนทาอะไรบ้างคะดูสิ ทาลิป อันไหนลิปทาไหน
นี่ละเดนเดียนตาห้า
อ๋ออย่าให้
พี่มันมี ฉีก
เฮ้ยฉีกทำไมลี่
ฉีก แต่งหน้าแต่งหน้าแต่งหน้า กินอะไรด้วยกินอะไรด้วย ชุดโอเค ชุดโอเคแต่ง ถ่ายดิถ่ายดิ เฮ้ย
มีอะไร
นั่น
สวยจังเลยนะ
เต้นตรงไหน
วิบวิบวิบ
นะ
เนี่ย
เดีย ไม่ มันนี่ไง
ไปเต้นเร็ว เต้นเร็ว
มันทำอย่างนี้เดีย เดีย ไปทำอย่างนี้ บ้านกับผัว
เดียนี่คืออะไรคะ
ป๊อปคอร์นค่ะ
เปิดได้เลยหรือเปล่า
เวอร์เลย
ต้องมีอาวุธเสริมด้วยเหรอ
มา มาตามให้มา
ขนาดนั้นเลย
อ้าว ไปไง
มาฉลาด
ป๋าไม่กลัวเลยเหรอคะ
หมดช่วงแล้ว เดี๋ยวผมเทมา
ไหนดูสิ
น่ากินมากเลย
เฮ้ย
อุ้ยอยากมาให้เอาชีสมาล่านี่คือเยี่ยมบิลลี่
ชีสเรามีนี่
ใช่มอสซาเรลล่า
ผมแล้วนะ เหลือเยอะ
เยี่ยมไหมเดีย
หอมมาก อะไรอามีน้องจะพูด
มันจะลองกินเลยโอ้ป้า
อันนี้
ไม่ลองกินเลยเดีย อร่อยหรือเปล่า
มันกลาง ไม่นะ
โอเค เอาแล้ว ไหนอ่ะ เฮ้ย อ้วนเกินไปหรือเปล่าเกาะไม่ได้เอาใหม่สิ เพชรทำได้ไหม เพชรทำได้ไหมเพชรทำสิ ดีๆน้องโต ดี
โอ้ยไก่ตัวชันอ่ะ
เอาแล้วใครจะเอาไปเซ็ตลงอ่ะ
บ๊ายบายอันนี้ไปช่วยกัน
แล้วเพชรลงไงอ่ะ ไม่เอาแล้ว มาเดียโตแล้วอ่ะ ไม่เอาอย่าขึ้นไป
หา
ไปจัดการเจสิ
ยังไม่จบจะได้ของเล่น อ๋ออาลีกำลังดู
พลอยจะปีนอันนี้พลอยจะปีนอันนี้
ป๊าเล่นเกมอยู่
พลอยจะปีนอันนี้
ใช่ไหม
อะไรคะ ไหนอ่ะ อ้วนเกินไป เพชรทำได้ไหม เพชรทำได้ไหมเพชรทำดีๆน้องตู
นี่ไปขึ้นไปนอนกัน
นาเดียโตแล้วอ่ะ ไม่เอาอยาก
ยังไม่จบจะได้ของเล่น
อะไรคะ
สาสาแค่ปะ สวย สวยมากเลย
องค์ก่อนอะไรเนี่ย แน่นเลยหรือเปล่า
ทำนี้สปาวัดหนึ่งหนูแกะผมไม่ไว้ก่อนไม่มาเดี๋ยวแกะให้
เพชรชอบเหรอ ชอบสวยเหรอเพชร
เดี๋ยวต่อไปตั้งแต่
เพชรสวยไหม เพชรสวยไหมคะ
อุ้ยแต่เราไม่ตั้งนานเนี่ยให้
เพชร
ตัว มา หันไปหันไป
ไปไหนอ่ะ
ไปนอนแล้ว
จริงหรือเปล่า
ไปหันไปหันไปหันไปทำผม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 
แหมนิ่งเลยนะเรื่องความสวยความงามเนี่ยเพชรขอดูหน้าหน่อยเร็ว
เพชร
เพชรสวยหรือเปล่า
ระวัง ระวัง
เพชร ไหน
เพชร
มือเพชรแกะหมดแล้วเนี่ย
ไปดิเลยไปดิ
ทำผมทำผมสวยๆ
เพชร
โอ้เจ็บโอ้ย
เพชรเจ็บ
เจ็บ เพชรอย่าเดี๋ยวอย่าส่ง เดี๋ยวค่อยหวีค่อยหวีเดี๋ยวค่อยหวี
เชื่อ โอ๊ย
ไม่พี่เบนมีสไตล์แบบนี้ค่ะเนี่ย อาหารไป
เพชรจอมยุ่ง
เพชรแล้วก็สวยแล้ว
I never made it,
สา สาแค่ปะ
but I know what it takes.
สวยมากเลย
I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world
สตรอเบอรี่หนูแกะผมไปให้ก่อน
and right on time.
มาเดี๋ยวแกะให้
พี่เบสชอบเหรอ ชอบสวยเหรอพี่เบส
ต่อย
เบสสวยไหมคะ
อุ้ยแต่แล้วไม่ตั้งนานเนี่ยให้
Like this.
มา
I'm far away from Earth and I wanna know if you
ไปไหน อ่ะ
ทำผม
คนสวยทำงานเลยเพชรขอดูหน้าหน่อยแล้วแกะหมดแล้วเนี่ย
Mission control, do you read me?
เจ็บ แล้วตรง
Send me my coordinates lately.
เดี๋ยวค่อยหวี
จอมยุ่ง
Mission
เพชรแล้วก็สวยแล้ว
I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. I'm far away from Earth and I wanna know if you exist. Mission control, do you read me?
สาสาแค่ ปะ สวยมากเลย
Send me my coordinates lately.
เอาหนีหนีหนี หนีไปโน่นแล้วโน่นโน่นโน่น ไปแล้วเห็นไหม อะไรเมื่อกี้ อะไร กลัวเหรอ อุทัยเทไว
เอาวาพาไปให้พาขึ้นให้หมดเลย
ไม่เอาแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วเล่นกับน้องแล้ว วิ่งเลย ไปแล้ว
ไม่เป็นไรนะโอ้โอเจ้เร็ว โอ้เจ้ แม่พลอย อะไร
ให้ดีเจ็บ ให้ดีเจ็บ
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เอา
โอเคนะบอกเจ้เร็ว
เร็วเร็ว
ไม่เพชร โอเคนะ
พี่เบลา
ไหนพูดโอเคนะสิ ไม่เพชรโอเคนะ
เจ็บ
โอเคนะ
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great.
ไม่เป็นไรนะโอ้โอเจ้เร็ว
That's my way.
ไม่เป็นไรนะ
พี่เบลา
ไหนพูดโอเคนะสิ โอเคนะ พูดเลยโอเคนะ โอเคนะ พูดเร็วโอเคนะเร็ว ไม่อ่านเลยโอเคนะ
โอเคนะ
โอเคนะ
โอเคนะ โอเคนะ
ถ้าอะไรเหรอ ถ้าโอเคเหรอ โอเคนะ
โอเคนะ โอเคนะ
ถ้าอะไรเหรอ ถ้าโอเคเหรอ
เอา ไม่สุดแล้ว
น้องไม่จุ๊บเหรอ
ดู
เอาจุ๊บใหม่สิ
เป็นบ้า
ไอ้เพชรจุ๊บจุ๊บน้องอีกรอบเร็วไอ้เพชร เพชรเพชรจุ๊บน้องกันเร็ว จุ๊บน้องกันเร็ว อืม
บ้ง 3 4
6 8 9
4
เดี๋ยวนะไปดู1 2 3
4
ยา อะไรคะ ไปวิ่งวิ่งวิ่ง
เอาให้น้องกินน้ำเร็ว ให้น้องหมีกินน้ำ น้องเหมียวกินน้ำ
นะ จ้า จ้ายามี เวจ้า โอเค
อร่อยไหมถามเหมียวสิ
เบลอร่อยไหม จ้าอุ้ย
ฮะเขาบอกอร่อยไหม
อร่อยไหมเปรี้ยวไหม เปรี้ยวกินน้ำไหมกินน้ำ
เออกินน้ำ อร่อยไหม อร่อยไหมคะ
นี่
ไอพลอยอร่อยไหมคะไอพลอยอร่อยไหมคะ
อร่อยอัน
อะไรอร่อยอ่ะ
ไม่อยากไปชนะอร่อยตุ๊กตาหมี
ตุ๊กตาหมีเหรอ
ตุ๊กตาเฉลิมไปแล้วนี่หมี เอาเฉลิมไปมาเฉลิมไป
เพชรพลอย
ตุ๊กตากินน้ำอยู่
ไอพลอยขา
ตุ๊กตากินน้ำกูขอกินน้ำเอาไปขอกินน้ำมา
แมวเอาของน้ำนะ
ให้เหมียวกินน้ำเหรอ
กินน้ำ
อะไรล่ะคะ
พลอยพลอยจ้วพลอยเร็ว
อย่าไปเล่นกับแมวนะ
แม่เพชรจุ๊บพอดิ
เก่ง
โอ้ยรักครับผม โอ้ยลุมจุ๊บพอกันใหญ่เลยโอ้
ไอ้ยา
ไหนจุ๊บอีกจุ๊บอีกจุ๊บอีกไปจุ๊บอีกเลย ไปจุ๊บพอเลย
ไปจุ๊บแม่ได้ไหม จุ๊บมา
ไปจุ๊บพอ
น้ำลายบอกไป
วันนี้ ไหนจุ๊บพอเลย
เปลี่ยนโทรศัพท์อาเจ๊เจ้ามาเลย
ไปจุ๊บพอหน่อยเลย โอ้โอ้โอ้
โทรศัพท์พวกนี้